ให้ถูก 29 @tiger และเลขวิ่งสนามบินน้ำมาแล้วงวดนี้ 1 กรกฎาคม 68 สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาบารมีนำโชคค่ะ มาพบเจอกันในวันพฤหัสที่ 26 มิถุนายน 2568 สำหรับในคลิปนี้มาแล้วนะคะ สำหรับเลขวิ่งสนามบินน้ำ 16 มิถุนาให้วิ่งเลข 9 เลขท้ายรางวัลที่ 1 ออก 392 และก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะสำหรับชุด 2 ตัวของแอดไทเกอร์ ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ แต่ก่อนจะไปรับชม แอดมินก็ขอย้ำเตือนกันเหมือนทุกครั้งนะคะว่า วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยกับแนวทางของ แอดไทเกอร์ ผลงานล่าสุดเข้าเลขท้ายรางวัลที่ 1 มา 2 งวดติด มาดูงวด 1 มิถุนาท้ายรางวัลที่ 1 ออก 352 แนวทางนี้สุดปังเลยค่ะ แอดไทเกอร์ให้มามีเข้าตัวตรงที่ 52 ต่อมา 16 มิถุนาท้ายรางวัลที่ 1 ออก 392 แนวทางนี้ก็สุดปังเลยค่ะ แอดไทเกอร์มีให้เข้าตัวกลับที่ 29 และสำหรับงวดนี้แอดไทเกอร์ก็ได้ให้มาแล้ว 1 กรกฎาคมนี้ เลขเด่น 4 ตัวให้มามีเลข 0 2 1 4 จับคู่วินได้ชุด 02 01 04 21 24 และ 14 นั่นเองค่ะ มาลุ้นกันนะคะสำหรับงวดนี้ขอให้เข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วค่ะ และตามมาด้วยแนวทางของเลขวิ่งสนามบินน้ำ มาดูสถิติปี 2568 กันค่ะ วงสีน้ำเงินคือเข้าท้ายรางวัลที่ 1 จำนวน 5 งวด และวงสีเหลืองเข้ารางวัลเลขท้าย 2 ตัวจำนวน 5 งวด รวมทั้งหมด 12 งวด มีผิดอยู่ 2 งวดนะคะสำหรับผลงานล่าสุดในงวด 16 มิถุนาให้วิ่ง 9 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 392 และสำหรับงวดนี้เลขวิ่งสนามบินน้ำให้มาวิ่งเลข 5 ตัวเดียวค่ะ เลขมาได้ทั้งบนและล่างนะคะ และเลขก็มาตรงกันเลยค่ะกับเลขวิ่งสายทหารที่ให้วิ่ง 5 และ 2 ตัวแม่นชนแม่นที่ 54 มาลุ้นกันนะคะ 54 จะมาไหมคะ มาต่อกันที่ชุดนี้จากแนวทางแอดรัชนกมีโชค ชุดเด่นหลัก10ล่าง ทีมงานให้สังเกตที่ชุดเด่นหลัก10ชุดนี้ ของเขาเข้าบ่อยจริงๆนะคะ สำหรับงวด1มิถุนาหลัก10ล่างชนเด่นเลข0ปรากฏว่าเลขท้าย2ตัวก็ออก20ค่ะ ต่อมา16มิถุนาหลัก10ล่างก็ชนเด่นเลข0ปรากฏว่าผลรางวัลเลขท้าย2ตัวก็ออก06สำหรับงวดนี้หลัก10ล่างของแอดรัชนก หลัก10ล่างชนเด่นที่เลข2นั่นเองค่ะ มาลุ้นกันนะคะกับเลขชุด2ตัวของแอดรัชนกมีโชค ก็ได้ปล่อยมาแล้วนะคะ สรุปล่างเน้นๆคือ21และ12มาลุ้นกันค่ะสำหรับงวดนี้ มาต่อกันด้วยแนวทางของลุงแป้น ผลงานเข้ามาแล้ว4งวดนะคะ สำหรับผลงานงวด1มิถุนาท้ายรางวัลที่1ออก352แนวทางลุงแป้นมีให้เข้าตัวกลับที่25ต่อมา16มิถุนาผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก06แนวทางลุงแป้นก็มีให้เข้าตัวกลับที่60และสำหรับงวดนี้1กรกฎาคม ลุงแป้นให้มามีชุด3ตัวที่831เม็ดเดียวค่ะ2ตัวมีเลข31 70 48 57แนวทางของลุงแป้นสังเกตที่เลขชุด2ตัวนะคะ มาลุ้นกันค่ะสำหรับงวดนี้ มาต่อกันด้วยแนวทางแอสมิสเตอร์บอล สำหรับผลงานงวด16มิถุนา แอดมิสเตอร์บอลให้เลข06ก็ปรากฏว่าเลขท้าย2ตัวก็ออก06นะคะ และสำหรับงวดใหม่นี้1กรกฎาคม แอสมิสเตอร์บอลให้ชุด3ตัวมาที่เลข394 794 894 395 795 895 ให้วิ่งเลข 9 ตัวเดียวค่ะ และสำหรับเลขชุด 2 ตัวให้มาที่ 19 93 94 95 09 14 84 และ 21 มิสเตอร์บอลให้เน้นตัวที่ขีดเส้นใต้ ชุด 3 ตัวเน้นที่ 394 และ 395 ส่วนชุด 2 ตัวให้เน้นที่ 94 และ 21 นั่นเองนะคะ มาลุ้นกันค่ะสำหรับงวดนี้ ปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยแนวทางเลข 2 นี้ เห็นว่าเข้ามา2งวดติด ก็เลยนำมาฝากคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC กันค่ะสำหรับผลงานล่าสุด ผลรางวัลที่ 1 ออก 352 และ 20 ให้ถูกที่เลขเด่น 2 ที่หลักหน่วยบน และก็เข้าหลัก 10 ล่างด้วยนะคะ ต่อมา 16 มิถุนาท้ายรางวัลที่ 1 ออก 392 และ 06 ให้ถูกเลขเด่น 9 ที่หลัก 10 บน และสำหรับงวดใหม่นี้ 1 กรกฎาคม ให้ตัวเด่นที่เลข 9 และ 4 รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ รับชมคลิปจบแล้ว รบกวนช่วยกดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกค่ะ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.